อานิสงส์สำหรับผู้ทำศีลให้บริบูรณ์ ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงมีศีลสมบูรณ์ มีปาติโมกข์สมบูรณ์อยู่เถิด พวกเธอทั้งหลายจงสำรวมด้วยปาติโมกขสังวร สมบูรณ์ด้วยมัญญาตและโคจรอยู่เถิด จงเป็นผู้เห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลายที่มีประมาณน้อย สมาทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายเถิด ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุหากจำนงว่า เราพึงเป็นที่รักที่เจริญใจ ที่เคารพ ที่ยกย่อง ของเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกันทั้งหลาย ดังนี้แล้ว เธอพึงทำให้บริบูรณ์ในศีลทั้งหลาย พึงตามประกอบในธรรมเป็นเครื่องสงบแห่งจิตในภายใน เป็นผู้ไม่เหินห่างในฌาน เป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา และให้วัดแห่งผู้อยู่สุญญาคารทั้งหลายเจริญงอกงามเถิด ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุหากจำนงว่า เราพึงเป็นผู้มีลาภด้วยบริขาร คือจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารทั้งหลาย ดังนี้ก็ดี เธอพึงทำให้บริบูรณ์ในศีลทั้งหลาย พึงตามประกอบในธรรมเป็นเครื่องสงบแห่งจิตในภายใน เป็นผู้ไม่เหินห่างในฌาน เป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา และให้วัดแห่งผู้อยู่สุญญาคารทั้งหลายเจริญงอกงามเถิด ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุหากจำนงว่า เราบริโภคจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารของทายกเหล่าใด การกระทำเหล่านั้นพึงมีผลมาก มีอานิสงส์มากแก่ทายกเหล่านั้น ดังนี้ก็ดี เธอพึงทำให้บริบูรณ์ในศีลทั้งหลาย พึงตามประกอบในธรรมเป็นเครื่องสงบแห่งจิตในภายใน เป็นผู้ไม่เหินห่างในฌาน เป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา และให้วัดแห่งผู้อยู่สุญญาคารทั้งหลายเจริญงอกงามเถิด ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุหากจำนงว่า ญาติสายโลหิตทั้งหลาย ซึ่งตายจากกันไปแล้ว มีจิตเลื่อมใสระลึกถึงเราอยู่ ข้อนั้นจะพึงมีผลมาก มีอานิสงส์มากแก่เขาเหล่านั้น ดังนี้ก็ดี เธอพึงทำให้บริบูรณ์ในศีลทั้งหลาย พึงตามประกอบในธรรมเป็นเครื่องสงบแห่งจิตในภายใน เป็นผู้ไม่เหินห่างในฌาน เป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา และให้วัดแห่งผู้อยู่สุญญาคารทั้งหลายเจริญงอกงามเถิด ภิกขุทั้งหลายถ้าภิกขุหากจำนงว่า เราพึงอดทนได้ซึ่งความไม่ยินดีและความยินดี อันหนึ่งความไม่ยินดีอย่าเบียดเบียนเรา เราพึงครอบงำย่ำยีความไม่ยินดีซึ่งยังเกิดขึ้นแล้วอยู่เถิด ดังนี้ก็ดี เธอพึงทำให้บริบูรณ์ในศีลทั้งหลาย พึงตามประกอบในธรรมเป็นเครื่องสงบแห่งจิตในภายใน เป็นผู้ไม่เหินห่างในฌาน เป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา และให้วัดแห่งผู้อยู่สุญญาคารทั้งหลายเจริญงอกงามเถิด ภิกขุทั้งหลายถ้าภิกขุหากจำนงว่า เราพึงอดทนความขลาดกลัวได้ อันหนึ่งความขลาดกลัวอย่าเบียดเบียนเรา เราพึงครอบงำย่ำยีความขลาดกลัวที่บังเกิดขึ้นแล้วอยู่เถิด ดังนี้ก็ดี เธอพึงทำให้บริบูรณ์ในศีลทั้งหลาย พึงตามประกอบในธรรมเป็นเครื่องสงบแห่งจิตในภายใน เป็นผู้ไม่เหินห่างในฌาน เป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา และให้วัดแห่งผู้อยู่สุญญาคารทั้งหลายเจริญงอกงามเถิด ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุหากจำนงว่า เราพึงได้ตามต้องการได้ไม่ยากได้ไม่ลำบากซึ่งฌานทั้งสี่อันเป็นไปในจิตอันยิ่ง เป็นทิฏฐธรรมสุขวิหารดังนี้ก็ดี เธอพึงทำให้บริบูรณ์ในศีลทั้งหลาย พึงตามประกอบในธรรมเป็นเครื่องสงบแห่งจิตในภายใน เป็นผู้ไม่เหินห่างในฌาน เป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา และให้วัดแห่งผู้อยู่สุญญาคารทั้งหลายเจริญงอกงามเถิด ภิกขุทั้งหลายถ้าภิกขุหากจำนงว่าเราพึงเป็นโสดาบันเพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์สาม เป็นผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา ผู้เที่ยงต่อพระนิพพาน มีการตรัสรู้อยู่ข้างหน้าดังนี้ก็ดี เธอพึงทำให้บริบูรณ์ในศีลทั้งหลาย พึงตามประกอบในธรรมเป็นเครื่องสงบแห่งจิตในภายใน เป็นผู้ไม่เหินห่างในฌาน เป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา และให้วัดแห่งผู้อยู่สุญญาคารทั้งหลายเจริญงอกงามเถิด ภิกขุทั้งหลายถ้าภิกขุหากจำนงว่า เราพึงเป็นสกทาคามีเพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์สาม และเพราะความเบาบางแห่งราคะโทสะและโมหะ พึงมาสู่เทวโลกอีกครั้งเดียวเท่านั้นแล้วพึงทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ดังนี้ก็ดี เธอพึงทำให้บริบูรณ์ในศีลทั้งหลาย พึงตามประกอบในธรรมเป็นเครื่องสงบแห่งจิตในภายใน เป็นผู้ไม่เหินห่างในฌาน เป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา และให้วัดแห่งผู้อยู่สุญญาคารทั้งหลายเจริญงอกงามเถิด ภิกขุทั้งหลายถ้าภิกขุหากจำนงว่า เราพึงเป็นโอปปาติกะ เพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์เบื้องต่ำห้า พึงปรินิพพานในภพนั้นไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา ดังนี้ก็ดี เธอพึงทำให้บริบูรณ์ในศีลทั้งหลาย พึงตามประกอบในธรรมเป็นเครื่องสงบแห่งจิตในภายใน เป็นผู้ไม่เหินห่างในฌาน เป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา และให้วัดแห่งผู้อยู่สุญญาคารทั้งหลายเจริญงอกงามเถิด ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุหากจำนงว่าเราพึงแสดงอิทธิวิธีมีอย่างต่างๆได้ ดังนี้ก็ดี เธอพึงทำให้บริบูรณ์ในศีลทั้งหลาย พึงตามประกอบในธรรมเป็นเครื่องสงบแห่งจิตในภายใน เป็นผู้ไม่เหินห่างในฌาน เป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา และให้วัดแห่งผู้อยู่สุญญาคารทั้งหลายเจริญงอกงามเถิด ภิกขุทั้งหลายถ้าภิกขุหากจำนงว่าเราพึงมีทิพยโสต ดังนี้ก็ดี เธอพึงทำให้บริบูรณ์ในศีลทั้งหลาย พึงตามประกอบในธรรมเป็นเครื่องสงบแห่งจิตในภายใน เป็นผู้ไม่เหินห่างในฌาน เป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา และให้วัดแห่งผู้อยู่สุญญาคารทั้งหลายเจริญงอกงามเถิด ภิกขุทั้งหลายถ้าภิกขุหากจำนงว่าเราใคร่ครวญแล้วพึงรู้จิตของสัตว์เหล่าอื่นของบุคคลเหล่าอื่นด้วยจิตของตนดังนี้ก็ดี เธอพึงทำให้บริบูรณ์ในศีลทั้งหลาย พึงตามประกอบในธรรมเป็นเครื่องสงบแห่งจิตในภายใน เป็นผู้ไม่เหินห่างในฌาน เป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา และให้วัดแห่งผู้อยู่สุญญาคารทั้งหลายเจริญงอกงามเถิด ภิกขุทั้งหลายถ้าภิกขุหากจำนงว่า เราพึงตามระลึกถึงภพที่เคยอยู่ในกาลก่อนได้หลายๆอย่าง ดังนี้ก็ดี เธอพึงทำให้บริบูรณ์ในศีลทั้งหลาย พึงตามประกอบในธรรมเป็นเครื่องสงบแห่งจิตในภายใน เป็นผู้ไม่เหินห่างในฌาน เป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา และให้วัดแห่งผู้อยู่สุญญาคารทั้งหลายเจริญงอกงามเถิด ภิกขุทั้งหลายถ้าภิกขุหากจำนงว่าเราพึงเห็นสัตว์ทั้งหลายด้วยจักขุทิพย์อันหมดจดเกินจักขุสามัญของมนุษย์ ดังนี้ก็ดี เธอพึงทำให้บริบูรณ์ในศีลทั้งหลาย พึงตามประกอบในธรรมเป็นเครื่องสงบแห่งจิตในภายใน เป็นผู้ไม่เหินห่างในฌาน เป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา และให้วัดแห่งผู้อยู่สุญญาคารทั้งหลายเจริญงอกงามเถิด ภิกขุทั้งหลายถ้าภิกขุหากจำนงว่าเราพึงทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมเทียวเข้าถึงแล้วแลอยู่ดังนี้ก็ดี เธอพึงทำให้บริบูรณ์ในศีลทั้งหลาย พึงตามประกอบในธรรมเป็นเครื่องสงบแห่งจิตในภายใน เป็นผู้ไม่เหินห่างในฌาน เป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา และให้วัดแห่งผู้อยู่สุญญาคารทั้งหลายเจริญงอกงามเถิด คำใดที่เราผู้ตถาคตกล่าวแล้วว่า ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงมีศีลสมบูรณ์มีปาติโมกข์สมบูรณ์อยู่เถิด เธอทั้งหลายจงสำรวมด้วยปาติโมกขสังวร สมบูรณ์ด้วยมัญญาตและโคจรอยู่เถิด จงเป็นผู้เห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลายที่มีประมาณเล็กน้อย สมทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายเถิดดังนี้ คำนั้นอันเราตถาคตอาศัยเหตุผลดังกล่าวนี้แลจึงได้กล่าวแล้ว